น้องเดินเก่งแล้วจ้า กินยาไป3 ครั้งแล้ว ฉี่คล่อง <laughs> ฉี่ออกเยอะ ท้องนิ่มๆแล้วจ้า จากที่ท้องแข็ง นี่แหละค่ะ โรคตับ ท้องจะใหญ่ แข็งด้วย แต่ตอนนี้นิ่มแล้ว นิ่มแล้ว นิ่มแล้ว <laughs> น้องดีขึ้นเราก็สบายใจค่ะ เป็นเรื่องปกติ เล่นได้แล้ว คุยดินเล่นแล้ว รักเลย จุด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  ท่อนอะไรเล่นล่ะ ท่อนหญ้า ความเคลื่อนไหวของน้องดีขึ้นจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยบอกใหม่นะจ้า เดินเล่น อารมณ์ดีแล้วจ้า เดี๋ยวก็ต้องเก็บข้าวบ้าน บ้านน้องหมา <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวไปอื่น แค่นี้จ้า